เปิดข้อความไอซ์ ปรีชญา แชทไลน์หาแม่บังอรก่อนหมดสติหามส่ง ICU ด่วน ความคืบหน้าไอซ์ ปรีชญาล่าสุดหลังหมดสติคาห้องพักต้องหามด่วนเข้า ICU แม่บังอรเผยข้อความในไลน์แชทมาหาก่อนที่จะเกิดเหตุ จากข่าวด่วนนางเอกสาวไอซ์ ปรีชญาล่าสุดหมดสติคาห้องพักต้องหามไอซ์ ปรีชญาส่ง ICU ด่วนโดยเบื้องต้นมีอาการชีพจรเต้นอ่อนต้องใช้เครื่องช่วยหายใจซึ่งทางแม่ไอซ์ได้เข้าห้องนอนไปพบลูกสาวนอนหมดสติอยู่เรียกไม่รู้สึกตัวจึงรีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยก่อนหน้านี้ไอซ์ ปรีชญาโพสต์ไอจีจอดำพร้อมแคปชั่นปริศนาชวนสงสัยกับรูปยาแคปซูลใบบัวบกซึ่งเป็นยาแก้ช้ำในและยังมีการลบรูปคู่ออกหมดและอัปเดตล่าสุดไอซ์ ปรีชญาเมื่อช่วงหัวค่ำที่ผ่านมาแม่บังอรคุณแม่ของไอซ์ ปรีชญาได้เข้าห้องนอนไปเจอลูกสาวนอนหมดสติจึงได้รีบพาเข้าห้อง ICU ที่โรงพยาบาลความคืบหน้าคุณแม่บังอรเปิดเผยกับทางวันบันเทิงว่าน้องหมดสติในห้องคาดว่าน้องคงเครียดและเป็นซึมเศร้าอยู่แล้วด้วยก็เลยคิดเยอะเจอปัญหาหลายอย่างเรื่องงานด้วยและก็โดนกรมโรงงานฟ้องเรื่องยาไซยาไนด์ด้วยซึ่งทางตำรวจไม่ได้แจ้งข้อหาแต่ทางกรมเขาฟ้องน้องต้องถูกยกเลิกงานหลายตัวส่วนละครที่ถ่ายเอาไว้ก็จะได้เงินก็ต่อเมื่อละครออนแอร์ซึ่งตอนนี้ละครได้ถูกเลื่อนออนแอร์อย่างไม่มีกำหนดก็เลยทำให้น้องเครียดและไอซ์เป็นคนไม่พูดมีอะไรก็จะเก็บไว้คนเดียวไม่กินไม่นอนมาหลายวันวันนี้เขาก็ไลน์มาหาแม่ซึ่งอยู่ห้องติดกันไลน์มาบอกว่ารักแม่นะแล้วพอแม่เข้าไปในห้องก็เห็นน้องนอนฟุบไปแล้วส่วนอาการล่าสุดของไอซ์ ปรีชญาแม่บังอรได้เผยว่าตอนนี้หายใจอ่อนมากต้องใช้เครื่องช่วยหายใจและยังอยู่ในห้อง ICU หากมีอัปเดตความคืบหน้าจะแจ้งให้ทราบ